โอเคนะผมก็สิกันด้วยนะเจ้าผม NamoOk Game เนาะก็อันนี้ผมขอถ่ายเก็บไว้เป็น เอาไปลงช่อง YouTube นั่นแหละแต่ผมขอถ่ายเก็บไว้นะผมอ่านี่คือบ้าน เหลือง ที่ผมได้มาถ่ายอ่า ไอ คลิปรายงานอ่าส่งงานครูนะผมเนาะก็ผมถ่ายมุมนี้เลย ก็ตอนนี้ก็เห็นได้ว่ามีอะไรอัปเดตไปเยอะเลยผมก็จะถ่ายเก็บไว้นะผมเดี๋ยวนี้ผมเดี๋ยวตอนปิดคลิปเดี๋ยวผมจะเอานี่ไปเก็บเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาอยู่ที่โซนแรกกันเลยนะ นะครับผม นั้นขอไปอ่ะฝั่งนู้นก่อนนะ จริงผมน่าจะอ้อมจากฝั่งนี้ไปแต่ช่างมันเดี๋ยวยังไงก็ต้องมาประจบกันตรงนี้อยู่ดีโอเค ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าแม่ปลูกอะไรนะผมแต่ว่าผมจะถ่ายเก็บไว้เพราะว่านี่คือหลักฐาน ว่ามันยังมีตัวตนอยู่ณวันที่ยี่สิบสี่ วันพุธที่ยี่สิบสี่นะครับผม เดือนอะไรวะ เดือนเอ่อตุลาใช่ปะสักอย่างนั่นแหละ นะผมผมจะถ่ายเก็บไว้เนาะ ก็มีนะผม ผมขอถ่ายไว้เป็นหลักฐานนั้นเพราะว่าผมไม่เชื่อใจคนที่มาอยู่แบบแถวแถวนี้นะผมเพราะว่าคือมีคนเอาควายมาเลี้ยงวัวมาเลี้ยงงอดเนี่ย คือเขาสามารถเข้าบ้านผมได้แบบตลอดเลยนะผมแต่ว่าตรงนั้นอ่ะล็อก ซึ่งผมขอถ่ายไว้ปิดไว้เป็นหลักฐานแล้วเนาะว่าของมันยังมีอยู่เพราะว่าผมไม่เชื่อใจเพราะว่าวันเนี้ย มานะผมวาล์วน้ำโดนปิด ไม่เข้าใจว่าใครเข้ามานะผมผมล็อกประตูไว้อย่างดีนะ แต่ยังมีคนเข้ามาได้โอเคแปลว่าผมต้องถ่ายเก็บไว้แล้วนะผมก็ต้นไม้อะไรบ้างผมไม่รู้นะผมต้อง มาคุยกับแม่อีกที แต่ผมจะถ่ายไว้นะผมอันนี้คืออ่า ที่คุมดำเนาะผมจำไว้แค่นี้พอ โอเคก็นี่ ยังมีตัวตนอยู่นะผมต้นไม้อะไรพวกเนี้ยยังมีตัวตนอยู่นะ รถไม่ดีปะวะช่างมันเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่พรุ่งนี้ ก็นี่นะผม รู้สึกเหมือนอันนี้ผมไม่รู้ว่า มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะแต่ถ้ามีคนจะมาถอนนะผมขอถ่ายไว้เก็บเป็นหลักฐานแล้วกัน ผมจะได้รู้นะผมว่าอันไหนหายไม่หายนะผม โอเคอันนี้ก็มีตอนนี้ตรงนี้จะมีอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเจ็ดต้นนะผม เนาะ โอเคมุมนี้มีเจ็ดต้นนะ ถ้าหายคือผม ผมสามารถกลับมาย้อนกลับมาดูคลิปนี้ได้นะผม เพราะผมไม่เชื่อใจอะไรที่มันปลอดภัยในบ้านคือเรื่องเด็ดประตูอะ คือประตูเนี้ยใครแม่งก็เข้าได้นะผมแค่แกะเชือกตรงนั้นอะ เข้าได้ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าใครเข้ามานะล่าสุดอะ ตรงนี้มีหนึ่งต้นแล้วต้นตรงนี้มีนะครับผมแต่ว่ารู้สึกมันใกล้ตายแต่ผมก็จะพยายามเดี๋ยวถ้ามีปุ๋ยเดี๋ยวผมเอาปุ๋ยมาไว้เนาะ ทีนี้มีอีกต้นนะผมมีต้นนี้ นี้นี้นะผมต้นที่สามเนาะ แล้วก็อ่า ต้นไผ่เหรอ น่าจะต้นไผ่สักอย่าง เนาะโอเคมีอยู่ตรงนี้นะผมแต่ใครจะไปมาขโมยโอเค อันนี้ก็ด้วยนะผม อ่าคลิปนี้จะถูกบันอ่า ว่ายังไงดีรายการนี้จะถูกบันทึกทุกๆวันพุธนะผมเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานทุกอย่างเนาะ อันนี้ก็อ่าอีกต้นนึง อันนี้ก็ด้วยนะผมจะควบคู่กันเลย ก็ไม่รู้ว่าแม่ปลูกแบบนี้ทำไมนะผมผมยังไม่รู้เหตุผลอะไรเลย ต่อมาก็อันนี้อีกต้นหนึ่งนะผม อีกต้น ตอนนี้คืออ่าบ่ายสี่ยี่สิบแปดนะผมเนาะของวันพุธที่ยี่สิบสี่ เอ้ยยี่สิบเจ็ด อ่าอีกต้นหนึ่ง อ่าอันนี้ก็อ่าหลายหลายต้น นะผมขอถ่ายเก็บไว้เนาะ อันนี้ก็ด้วยนะผมระหว่างทางเดี๋ยวผมขอพูดด้วยแล้วกันเนาะว่าคือผมไม่ค่อยไว้ไว้ใจใครนะผมแถวเนี้ย คือคนมันผ่านเข้าผ่านออกแบบว่าบ้านผมบ่อย ก็คือผมกลัวของหายนะผมเพราะบ้านผมอะของแม่งหายแบบตลอด เล็กๆน้อยๆนี่คือแบบหายนะครับผมเสียม อ่าที่ขุดดินเอยอะไรเอยแบบหาย ก็ไม่เข้าใจว่าแม่งใครแม่งเข้ามาขโมยได้นะผม แต่ว่าตอนนี้ประตูบ้านนั้นนะโอเคมันโอเคขึ้นแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีระบบล็อกเนาะเดี๋ยวผมค่อยถ้ามีตังค์ผม ก็คงทำเนาะ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นี่ อันนี้ก็อ่าอีกต้นหนึ่งลานผมไม่รู้ว่าต้นอะไรนะผมทั้งหมดนะ ถ้าเป็นต้นมะม่วงสามต้นนี้ก็คือโอเค <laughs> เพราะช่วงนี้ก็หิวมะม่วงนะ แล้วก็จะมีต้นอีกตรงนี้ ใครที่จะมาขโมยนะผมอยากให้ผมรู้นะผม แจ้งจับจริงนะรอบเนี้ย ผมต้องทำเรื่องเองละพวกเนี้ย ผมไม่ไหวนะผม คือมันน่ารำคาญมากของ ที่บ้านผมมาหายไม่รู้กี่อย่างละตั้งแต่ผมมาอยู่เนี่ย ไม่ตั้งแต่ผมมาอยู่ตั้งแต่ผมเกิดเลยอะของแม่งหายไม่รู้กี่อย่างแล้วนะผมโอ้ เพิ่งสังเกตเนี่ยว่า โอ้ดีวะต้นต้นกล้วยจะมีสองต้นเนาะผมจะจำไว้ประมาณนี้ โอเคต่อมาต้นอ่า มะละกอ ผมจะพูดภาษาอีสานแล้วเนี่ยตอนเนี้ย จะมีสองต้น อ่ามะเขือ มะเขืออะไรไม่รู้นะครับผม อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้นะผมจะปลูก แบบว่าแถบยาวเลยอันเนี้ยมันจะง่ายหน่อย ก็เพื่อกันต้นไม้หายหรือของหายนะผมที่บ้าน เนี่ยแล้วดูข้างหลังดิข้างหลังแม่งอันตรายสุดเพราะว่าคือมันโยกย้ายได้ ง่ายเหมือนกัน นะผม ตอนนี้ก็มีข้างบนก็จะมีกระถางต้นนี้นะผมผมไม่รู้ว่าต้นไม้อะไรนะแต่สวยผมชอบ แต่ถ้ามีสีน้ำเงินนี่โอเค <laughs> โอเคกับผมเลยนะผมผมเป็นคนชอบสีน้ำเงินแต่สีแดงก็น้ำเงินก็สวย เนาะแดงก็สวยน้ำเงินก็สวยถ้ามีอ่ะต้นเนี้ย ส่วนข้างบนก็จะเป็นอ่าต้นอะไรสักอย่างอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะผมทุกอย่างเนาะของบ้านเนี้ยคือแม่ผมเป็นคนทำหมดเลยนะผม ผมไม่ได้อวดนะผมถ่ายเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะผม ส่วนนี้อ่าคุณยายมาปลูกไว้ผมไม่รู้ว่าจะรอดอยู่หรือเปล่านะ แต่ผมยังมีความหวังอยู่นะครับผมว่าถ้ามันรอดก็ขอให้รอดแล้วกันเนาะ ผมมารดทุกวันนะผมตั้งแต่อ่าวันจันทร์ละ นี่แล้วก็ต้นอะไรไม่รู้นะผม เป็นต้นไม้เนาะ สองต้นใกล้กันด้วยอันนั้นก็ผมก็ไม่รู้นะผมแต่มันมี มันมีแล้วกัน ถ้าใครคิดแผนชั่วๆจะมาขโมยของที่บ้านผมนะผมบอกเลยว่าเดี๋ยว กูแจ้งจับจริงนะผมรอบเนี้ย ผมไม่อยากให้ของมันหายละเพราะว่าเสียเงินเสียดายเงินอ่ะเพราะว่าเงินที่บ้านผมก็แทบจะไม่มีอยู่ละทุกวันเนี้ย เห็นปลูกอะไรแบบนี้ได้นี่คือแม่ผมเอาไปทำงานละเนี่ยเห็นปะ ผ้าม่านปิดไอปิดล็อกหมดเลยนะผม ผมยังเข้าไปไม่ได้เลยเพราะผมไม่มีกุญแจ นะผมโอเคหมดเนาะ โอเคต่อมาข้างหน้า ตรงนี้สอง แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตรงนี้อีกหนึ่งแล้วก็กระถางนะผมสี่ ห้าหกแล้วก็ ยาวๆนะผม อันนี้คือผมถ่ายแบบบ้านๆผมไม่อยากตัดต่อด้วยคลิปนี้ นะผมผมบอกเลยว่าความปลอดภัยของบ้านผมไม่มี คือใครจะเข้าเข้าได้อะ แม่งคือแบบผมก็ไม่รู้จะบรรยายพวกเคี้ยนั่นยังไงแล้วนะผมคือของผมหายเยอะละ เดี๋ยววันไหนผมว่าเดี๋ยวผมจะมาทำพอดแคสต์นะผมว่าว่าด้วยเรื่อง อ่าความปลอดภัยของหมู่บ้านของบ้านนอกแล้วกันพูดแบบนี้ดีกว่า นี่แล้วก็มีต้นหนึ่ง ฝั่งนู้นก็จะมีอีกสองต้น นะครับผมส่วนตรงนี้ก็ใครจะมาเอาไปนี่คือกูกูก็ถ่ายไว้นะครับผม ตอนไหนไม่รู้แหละแต่ว่า ถ้ามันจะตายก็น่าจะตายเพราะผมนี่แหละ ผมไม่ได้มารดตอนเช้านะแต่ว่าตอนเช้าพรุ่งนี้ผมจะมาดูแต่ว่าผมเผื่อไว้ว่าจะมารดลั่น ทุกอย่างคือ มันคือความเรียวนะผมความรู้สึกที่ผมพูดตอนนี้คือทุกอย่างคือออกมาจากหัวผมเลย นะผมจะไม่แก้คำด้วย ผมไม่รู้จะบรรยายพวกเชี่ยนั่นยังไงแล้วนะผม อันนี้ก็มีอีกต้นหนึ่งโอ้ น่าจะออกดอกใช่ไหมหรือว่าไอ้นั่นพึ่ง ออกเป็นใบอ่อนมา อันนี้ผมก็ไม่รู้ต้นอะไรนะผม เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังอีกทีนึงเนาะ ก็ตรงนี้อีก หนึ่ง นี่หนึ่งอันนี้ผมขอย้ำอีกทีว่านี่คือหลักประกันนะผมว่า ยังมีต้นไม้อยู่ นี่ผมภูมิใจต้นนี้มากเลยอะผมถึงผมจะไม่ได้มารดตอนแรกๆก็เถอะ แล้วดิ ผลน่ะ ผลมะนาวอะ เอ้ยพูดแล้วเปรียบอ่ะ <laughs> อันนี้ก็อะไรไม่รู้นะผม แต่มันมี กระบองเพชรหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะผมนะแต่ว่ามันมีผมก็จะถ่ายไว้ ส่วนต้นอันนี้ผมจะไม่บอกแล้วผมรู้นะผมแม่ผมย้ำหรือ ย้ำนักย้ำหนานะผม ก็มีทั้งหมดสามหนึ่งสองสาม ถ้าใครจะมาขโมยนะผมผมบอกเลยว่าเดี๋ยวกูจะมานอนที่นี่นะครับผม ผมจะย้ำไปเรื่อยๆนั่นเนาะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งเนาะ ก็ครบพอดี โอเคส่วนของข้างหลังอันนี้อันตรายสุดละเพราะว่าคือถ้ามันจะมาขโมยคือมันขโมยไปได้ทั้งกระถาง ซึ่งอันนี้แม่งอันตราย อันนี้คือดาบสองคมของผมเลยนะผมคือผมถ้าใครที่เป็นพวกสายขโมยคือเขาถ้ามาเขามาดูคลิปนี้เขาสามารถขโมยได้ทุกอย่าง แต่ผมก็มีหลักฐานไปแล้วเรียบร้อยก็คือมันคือดาบสองคมดีๆนี่เองคลิปนี้ ต้นอะไรไม่รู้นะผมแต่ว่าผมจะถ่ายแบบรีบๆแล้วกันผมเหนื่อยละ นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอไปเอาของก่อนแล้วกัน คือเดี๋ยวผมมาพูดถึงเรื่องพอดแคสต์เรื่องนี้นะผมหัวข้อนี้ผมอยากพูดมานานละ ไม่ใช่มานานหรอกผมคิดว่าตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว แต่ผมไม่ได้มาพูดสักที นะผมความปลอดภัยนี่คือแบบว่า คือผมไม่รู้ว่าเป็นผมบ้านเดียวหรือเปล่านะที่ของหายเยอะที่สุด นะคือแม่งหายทุกอย่างทุกวันเนี้ย คือมันหายมันหายเล็กๆน้อยๆไงแต่บางทีอะแต่บางทีของมันก็จำเป็นที่ผมต้องใช้ไงเพราะว่าคือแล้วเขาก็ไม่มีตังค์ไปไปซื้อใหม่ ผมก็ไม่เข้าใจนะคนที่แม่งมาขโมยคือมึงเข้ามาขโมยมึงไม่อายบ้างหรอวะ ก็ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้เนาะ อีกชุดหนึ่ง นี่ก็อีกชุดหนึ่งนะผม โอเคผมขอวางของไว้ตรงนี้นะผมเพราะว่าผมมันเข้าไปเปิดห้องน้ำอยู่ละ ก็จะมีต้นไม้อีกชุดหนึ่งนะผม เหมือนเป็นชุดทดลองปลูก <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนนิดนึงเพราะว่าคือผมเอาอ่าสาย สายยางนะผมมาฉีดเนาะ มารดน้ำนั่นแหละ ก็จะประมาณนี้เนาะ เนี่ยตอนตรงนั้นอ่ะสวย ก็ประมาณนี้แล้วนะผมเนาะคลิปนี้ โอ้ ดาวเรือง โหผมไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ย เสียดายอ่ะผมไม่ค่อยรดดีด้วยช่วงนี้ ก็จะประมาณนี้เนาะคลิปแม่งยาวสัตว์เลย ของมีกี่อย่างนะผม ก็ประมาณนี้ล่ะเนาะ คือผมถ่ายไว้ทุกอย่างนั่นที่ผมถ่ายได้นะผม เพราะว่าคือมันมีคนเข้าบ้านมาแบบว่าฟรีๆได้แบบเยอะมาก คือผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาทำไมไม่รู้นะคือไม่ได้ขอ ครอบครัวผมด้วย บางทีอ่ะ แม่งคือแบบเข้ามาดื้อๆแม่งเอาวัวแม่งมาแบบว่าดื้อๆเลยคือผมก็ไม่เข้าใจว่า what มึงทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอแล้วคือขี้วัวกูต้องมาเก็บด้วยเหรอ นี่นี่บ้านกูแล้วมึงเข้ามาแบบว่ามึงคือกูก็ไม่รู้ด้วย นี่คือสิ่งที่ผมโคตรหงุดหงิดเลยจนถึงทุกวันนี้ ใครเข้าบ้านก็ได้อะบ้านผมอะ ไม่ใช่ญาติก็เข้ามาได้อะเข้ามาขโมยของยังได้เลยอะ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าหัวแม่งคิดกันยังไงวะ เข้ามาแล้วคือแบบว่าเจ้าบ้านต้องมาดูแลเองทุกอย่าง นะครับผมผมบอกเลยผมว่าหงุดหงิดอะ คือมันไม่ควรเป็นสิทธิ์ของเจ้าบ้านไหมที่จะมาดูแลคือกูก็ไม่ได้อนุญาตไงเพราะว่าคือบ้านนี้ก็ไม่มีใครอยู่แต่เสือกเข้ามาแบบว่าเอาวัวมาผูกเฉยวัด
ส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
พร้อมทั้งหา
อันนี้คือท้ายคลิปผมบ่นนะอันนี้ขอบ่นหน่อยแล้วกันเพราะว่าคือผมก็ไม่ไหว
เพิ่มรายได้
งง
ความคิดดีอยู่ดี
คือบ้านเนี้ยดูประตูดิ
ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งศูนย์อปพรอสม
ดูประตูดิ ไอ้เหี้ยประตูคือแบบเนี้ย
จัดตั้งอุปกรณ์ที่จำเป็นโดยบริหารงบประมาณ
ผมเอากุญแจมาโดนตัดแน่นอนอะ
การปฏิบัติงานให้ทันสมัยและสถานการณ์ปัจจุบัน สิบสอง
ผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันปัญหาอะไรมันเยอะแยะวะบ้านตัวเองไม่มีหรอ
ศิลปะ ประเพณีโบราณภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีงามให้มีไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของชุมชนหมู่บ้านและเผยแผ่สู่คนรุ่นใหม่
หรือเนี่ยข้างนอกก็มี มันก็ผูกได้เหมือนกันปะไอ้เหี้ย เขาอยู่ด้วยนะผมผมก็จะไม่พูดมากแล้วกัน ก็นี่คือหลักประกันของทุกอย่างนะผมผมจะมาถ่ายทุกๆวันพุธลั่นเพราะว่า ผมไม่รู้จะถ่ายวันไหนอะวันพุธก็เป็นวันที่ผมอ่าน่าจะ
ทางธุรกิจคือการพัฒนา
ว่างมากสุดมั้ง
หน้าไทยเสนา
ผมก็ไม่รู้นะผม
คนตรงจริงใจ
นี่คือหลักประกันเนาะทุกอย่าง จริงผมอยากไลฟ์มากเลยถ้าเป็นไปได้นะ แต่ว่าก็ประมาณนี้ลั่นเนาะผมเหนื่อย เขาก็อยู่นะผมแต่ผมก็จะไม่พูดอะไรมากแล้วเพราะรำคาญ คือเข้าบ้านผมมาแบบว่าคือไม่ได้บอกผมนะแต่บอกแบบทางยาไว้แต่ว่าผมก็ควรรู้ไหม เพราะคือทุกอย่างคือผมก็ต้องรู้ผมต้องเข้ามาไงแล้วคือถ้าอะไรหายนี่ผมโทษใครได้บ้างอะ โทษครอบครัวตัวเองเหรอที่ปล่อยให้คนอื่นเข้ามา คืออะไรหายนี่คือผมจะไม่รู้สักอย่างเลยนะผมเพราะว่าคือบ้านเนี้ยมันเป็นระบบเปิดแล้วเต็มที่อะ ต่อให้มีอันเนี้ยมามาล้อมนะ ปีนขึ้นได้ จบคือมันจบทุกอย่างแล้ววะ แล้วดูรั้วรั้วตรงนั้นดิ รั้วไม้ ไอ้เหี้ย คือผมหลังกล้องผมไม่ได้ยิ้มดีใจอะไรนะผมรำคาญหงุดหงิด คือมันไม่ควรปะ บางอย่างอะ คือคนคนมา มารดน้ำต้นไม้มันเหนื่อย แล้วคือต้องมันต้องมาดูทุกอย่างไงถ้าของอะไรหายนี่คือผมไล่ผมผมโทษใครได้บ้างอะ ผมถามหน่อยดิว่าผมโทษใครได้บ้างอะโทษตัวเองเหรอ ที่ไม่ได้มาเฝ้าคือผมก็ไม่มีเวลาว่างไงบ้านนู้นผมก็ต้องเฝ้าผมต้องมาเฝ้าบ้านนี้อีกเหรอ แล้วถ้าผมมีกุญแจนะผมมาอยู่แน่นอนอะ ผมคงไม่แคร์อะไรแล้วอะชีวิตผมอะ ผมมาอยู่ผมมาดูแลผมมาทำทุกอย่างเลย เนี่ยคือผมไม่ได้มาอยู่ไงผมแค่มีหน้าที่มารดน้ำต้นไม้นะผม เนี่ยหน้าที่ของผมทุกวันเนี้ย แล้วคือแล้วคือกูต้องมาดูแลด้วยเหรอแล้วคือคนอื่นเข้ามาเขาไม่ดูแลให้หน่อยเหรอ คือแบบว่าผมก็เหนื่อยอะ ผมแบบเฝ้าสองที่สามที่พร้อมกันหมดเนี่ยผมก็ไม่ไหวนะ ผมบอกเลยนะทุกวันเนี้ย คือผมระแวงทุกอย่างเลยที่มันอยู่รอบตัวผมผู้คนหรืออะไรคือผมระแวงหมด เพราะว่าผมไม่รู้ว่าอะไรจะหาย ตอนไหน อย่างเช่นเนี่ยกระถางเนี่ยวันเนี้ยอ่ะยังมีอยู่แต่พรุ่งเนี้ย อาจจะหายไปครึ่งหนึ่งก็ได้ต้นไม้อาจจะหายไปครึ่งหนึ่งก็ได้ ผมก็ไม่เข้าใจนะเพราะว่าผมโทษใครได้บ้างอะ โทษโจรเหรอแล้วโจรคือใครอะผมจะรู้ไหมอะ คือล่าสุดเนี่ย อ่าเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยรถจักรยานผมหาย แล้วคือผมโทษใครไม่ได้ด้วยเพราะผมก็ไม่ได้ถอด คือมาเอาตอนไหนผมไม่รู้อะแต่ว่าคือมันไม่มีใครอยู่หน้าบ้านอะ แต่คือเข้ามาเอาแบบว่า เฉยๆอะแล้วคือคนอื่นเขา ไม่รู้ด้วยว่าอ้าวของเองหายเหรอ เออเออเออแค่เนี้ย what เฮ้ยของหายก็ช่วยเป็นหูเป็นตาหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ย คือแม่งหายเป็นว่าเล่นอะ ที่ขุดดินเอยเสียมเอย อะไรเอย สักพักเดี๋ยว ว่ากะละมังผมหายแน่นอนอะ โคตรสุดอะผมไม่เข้าใจว่าคนแถวบ้านคือเขาเป็นอะไรกันนะคือแบบเข้ามาขโมยของบ้านคนอื่นแบบง่ายๆหน้าตาเฉยแบบ ก็กูมาขโมยอะไอ้เหี้ย จบแล้วคือรอบข้างบ้านผมก็คือเขาไม่ช่วยผมอยู่แล้ว แต่ไม่มีกำแพงนะแบบต่อให้มีประตูคือแล้วดูดิประตู ประตูแบบนี้เนี่ย เนี่ยประตูแบบนี้เนี่ย ประตูบ้านผมดีนะตอนเนี้ยเขาทำใหม่ละโอเคถือว่ามันโอเคขึ้นแต่มันยังไม่มีระบบล็อกเดี๋ยวผมว่างๆมีตังค์เดี๋ยว ไปหาอะไรมา ขาย ไขไว้อะ ล็อกไว้อะเอาง่ายๆมันก็เหนื่อย คือมันสามารถเดินไปได้ทุกที่อะบ้านผมอะยกเว้นข้างข้างในอะเพราะว่าคือผมก็ไม่มีประตูไปเปิดไง คือถ้าแม่ผมมาอยู่ผมก็อยู่อะผมไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วผมมาอยู่ผมก็อยู่ได้อะคนเดียวอะ ทำข้าวเองอะไรผมก็ทำได้ไง ช่วงนี้เห็นรายการเสือร้องไห้แบบว่าโอ้โหมีอะไรแบบน่าทำเยอะแยะ ผมชอบ ผมมีมาม่าสองกล่องสามกล่องผมก็อยู่ได้อะบ้านเนี้ย ข้าวผมก็อยากหัดหุงเองนะทุกวันเนี้ยคือผมก็ไม่มีเวลาตื่นเช้าเหมือนยาย ถ้าต้องตื่นเช้ามาหุงข้าวอะไรเนี่ยผมก็จะได้สัมผัสชีวิต ในแบบของผมเองไงว่าเออโตไปผมต้องอยู่แบบนี้แบบนี้นะทำแบบนี้ นะผม ก็บ่นมานานแล้วเดี๋ยวสักพักผมก็ไปละ ทีนี้ก็จะลง YouTube พอดี นะผมผมก็อยากเออฝากด้วยนะว่าเออของอะไรผมหายก็ช่วยกันหน่อยก็ได้เดี๋ยวเอาคือหรือคนที่ขโมยอ่ะมาเอามาของมาคืนก็ได้เหี้ยเพราะว่า คือกูตอนนี้กูจำเป็นต้องใช้ไง ไอ้เหี้ยคือจักรยานกูแม่งแบบโล้นเฉย คือคนในบ้านก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ไงเพราะผมก็ไม่ได้สังเกตไงว่ามันโล้นตอนไหนไง ทุกวันนี้คือของหายเป็นว่าเล่นแบบว่าอะไรจะหายก็หายได้อะบ้านผมอะ เนี่ยกระถางต้นไม้ที่เห็นอยู่ๆเนี่ยพวกนี้อาจจะหายก็ได้ในวันพรุ่งนี้ ผมจะได้มาถ่ายไว้ให้พวกคุณดูนะผม ถึงจริงรายการนี้มันควรถ่ายทุกวันวะ ก็ช่วยกันคอมเมนต์มาแล้วกันเพราะว่าผมก็อยากอ่านไว้ทุกวันอะถ้าเป็นไปได้เพราะว่า ถ้าเป็นหลักประกัน หรืออาทิตย์ละครั้งก็ได้อะ เพราะว่าผมก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ตอนนี้ผมไม่มีคอนเทนต์ด้วยนะผม จริงมาถ่ายบอกก็ได้แล้วเนี่ยคือมันว่าง คือบ้านนี้ทำอะไรได้หลายๆอย่างนะผมผมบอกเลย ตั้งแต่ปลูกที่ดินขึ้นมาพวกเนี้ยผมก็ถือว่าผมมีคอนเทนต์กับบ้านนี้เยอะ ถ้าให้ผมทำนะ แต่ว่าตอนนี้บ้านมันปิดไงถ้าเป็นบ้านแบบเปิดเมื่อไหร่ก็ผมคงมีเวลานั่งทำอาหารอะ ทำตามเชฟบ๊อบอะไรเงี้ย ผมบอกเลยว่าคือ นั่นแหละ ผมก็อยากให้บ้านผมเป็นบ้านแบบปิดได้แล้ว อิจฉาคนนะที่แบบว่าเอออยู่ในบ้านแล้วคนอื่นแบบว่าคือแบบญาติมาดูให้อะว่าของหายอะไรหายอะไรเงี้ย แต่บ้านผมคือต่อให้มีญาตินะผมหาย ผมบอกเลยว่าอะไรมันหายได้คือหาย ผมก็ไม่รู้จะบัญญัติศัพท์พวกเคียนั่นว่ายังไงแล้วนะผมนอกจากว่าพวกเคียนั่น นะตอนเนี้ย คือ ข้างบ้านอ่ะ ผมก็ไม่มีแบบว่าใครมาบอกเลยว่าเอ้ยของหายทำไมถึงหายอ่ะ มีใครแอบเข้าบ้านอ่ะแบบไม่มีใครบอกเลยอ่ะ คือแบบหายก็หาย หายแบบเฉยด้วย ผมก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะเพราะว่าอ๋อของหายเหรอเออเออเออแล้วไปถามคนนี้ยังอ่ะว่าของอยู่ไหนอ่ะเห็นคนเข้าบ้านหรือเปล่าอันนี้คือ ไม่อ่ะคือแบบเขาก็ตอบว่า อ้าวใครแล้วใครเข้าบ้านนะ ตอนให้ผมเข้าบ้านผมก็ไม่รู้นะว่าของผมหายอะไรหายบ้างอ่ะแม่งอันตรายทุกอย่าง ถ้าผมไม่เก็บของไว้อ่ะ ตอนให้หายเล็กๆน้อยๆนะผมบอกเลยว่ามันก็จำเป็นอ่ะไอ้เหี้ย เออเสียมขุดดินอ่ะหายไปไม่รู้กี่อันละ คือมาทีก็ซื้อใหม่อ่ะ หรือบางคนที่มายืมของอ่ะไอ้เหี้ยมึงก็มาคืนได้แล้วไอ้เหี้ยบางอย่างอ่ะ บางคนยืมแล้วไม่คืนผมก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะยืมไปหาพ่อมึงเหรอ ผมไม่เข้าใจนะผมคือหลายคนแล้วที่มายืมของบ้านผมอะผู้ใหญ่ทั้งนั้นอะแถวบ้านอะ มาจากอ่านารายณ์บ้างอุจิตบ้างเออหนองห้างบ้างอะ เลิศบ้างอะไอ้เหี้ยคือกูไม่เข้าใจว่ามึงเอาเอาไปหาพ่อมึงเหรอมึงเอาไปขายเหรอไอ้เหี้ย ผมขอบ่นแค่นี้นะผมปิดละ คลิปนี้มันอาจมายาวเกินแล้วมันบ่นเรื่องซ้ำๆซากๆด้วย ก็ประมาณนี้ละนะผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะหรือกดแชร์หรือถ้าเป็นไปได้ก็อ่าช่วยคอมเมนต์แล้วกันเนาะว่ารายการนี้ควร มาอาทิตย์ละครั้งหรืออ่าวันละคลิปเลยจบ เพราะว่ากูจะได้มีคอนเทนต์อัดด้วย โอเค